อาร์เซนอลกลับมาทวงจ่าฝูงได้สำเร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ล่าสุดครับทำศึกลอนดอนเดอร์บี้แมตช์กับทางด้านเชลซีนะครับ แล้วก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับแหมชนะแบบว่าทำให้แฟนบอลมีความสุขครับนะแล้วก็ต้องบอกว่ารายละเอียดของเกมเกมนี้เนี่ยก็มีให้คุยให้ได้ให้ได้พูดถึงกันพอสมควรครับนะคลิปนี้ครับมาชวนคุยหลังเกมกันหน่อยครับ เกมที่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์พบกับเชลซีครับ แล้วก็ต้องแอบกระซิบบอกว่าฤดูกาลนี้นะครับสำหรับทีมในลอนดอนนะครับอาร์เซนอลตบเรียบหมดทุกทีมนะครับคว้าชัยชนะได้ครบหมดทุกทีมในลอนดอนนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยในลอนดอนนะครับเพราะฉะนั้นลอนดอนปีนี้เป็นสีแดงครับคุยหลังเกมกันหน่อยครับ สนับสนุนโดย รถยนต์ SUZUKI SWIFT GL NEXT Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ คลิปนี้ครับชวนคุยหลังเกมครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับก็อย่างที่เราทราบผลไปนะครับอาร์เซนอลชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่เรียกความมั่นใจให้กับเด็กๆได้เลยนะครับแล้วก็เรียกความเชื่อมั่นให้กับแฟนบอลได้พอสมควรครับแล้วก็เนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือกลับไปเป็นจ่าฝูงนะครับหลังจากที่โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแซงไปเมื่อวันก่อนนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกกันอย่างตรงไปตรงมาครับว่าซิตี้ก็มีโปรแกรมลงเล่นการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในคืนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพวกเขาทำได้ในคืนนี้เขาก็จะกลับไปแซงอาร์เซนอลนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเล่นเป็นเก้าอี้ดนตรีเลยครับนะใครเล่นแซงใครเล่นแซงอะไรแบบนี้เลยนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ต้องเชียร์กันทุกเกมต่อจากนี้แหละครับนะฮะพรีเมียร์ลีกก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะก่อนที่จะมาคุยเรื่องราวต่างๆนานาของเรานะครับก็ต้องชวนคุณมาคอมเมนต์กันหน่อยก็แล้วกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้นะครับตอนที่ทำคลิปก่อนเกมนะครับได้ได้ชวนเป็นเซียนก่อนเกมไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเซียนหลังเกมกันหน่อยนะครับว่าเฮ้ยชอบประตูไหนนะครับแล้วก็ชอบอะไรยังไงบ้างนะครับในเกมเกมนี้นะครับแต่ก็ฝากคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ที่ทายสกอร์ไว้ถูกไหมนะครับผมทายไว้ สองหนึ่ง นะครับแต่ว่าสุดท้ายชนะ สามหนึ่ง เยอะกว่าที่ผมทายตั้งหนึ่งลูกเนี่ยนะครับก็ ไม่รู้ทุกคนทายยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับแล้วก็รวมไปถึงครับนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการติดตามนะครับติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับอ่ะพร้อมหมดแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับอาร์เซนอลกับมาทางด้านของเชลซีนะครับอาร์เซนอลเนี่ยมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับซึ่งก็เป็นระบบที่เราใช้มาตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะครับแล้วก็เป็น เซอร์ไพรส์สำหรับ line up นะครับมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่น ซึ่งผมชอบมากนะครับผมรู้สึกรักมิเกลอาร์เตต้าในมุมนี้มากเลยนะครับกล้าที่จะเปลี่ยน line up บ้างนะครับหลังจากที่หาชัยชนะไม่เจอนะครับมาถึง สี่ เกมนะครับเสมอไป สาม แพ้แมนซิตี้ล่าสุดไปอีก หนึ่ง เกมนะครับเมษาหฤหันเลยนะครับนะฮะในทั้งเดือนเมษาเนี่ยชนะไปแค่เกมเกมเดียวนะครับทำให้อาร์เซนอลหล่นจากฝูงทันทีเลยนะครับก็สำหรับ สิบเอ็ด ผู้เล่นจริงๆนะครับผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมสเดลนะครับกองหลัง สี่ คนครับเนี่ยแหละครับที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับเบนจามินไว้ยืนขวาโอเล็กซานโดรซินเชนโกยืนซ้ายครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับเปลี่ยนร็อบโฮลดิ้งไปนั่งพักบ้างครับเอายาคุบคิวิออลงเป็นตัวจริงพรีเมียร์ลีกครั้งแรกในฤดูกาลนะครับจับคู่กับกาเบรียลมากัลเญสนั่นเองครับส่วนกองกลางครับก็เปลี่ยนเหมือนกันครับเอาพี่ พี่ใหญ่ของเราครับโทมัสปาเต้ครับไปนั่งพักบ้างครับแล้วก็เอาจอร์จินโญ่ที่รู้ไส้รู้พุงเชลซีเป็นอย่างดีครับลงเล่นในเกมเกมนี้ครับแล้วก็ทำได้ดีซะด้วยนะครับจอร์จินโญ่ตัวจริงครับจับคู่กับกานิชาก้าแล้วก็มีมาร์ตินโอเดกาเป็น playmaker นะครับ แนวรุกครับก็เปลี่ยนเหมือนกันครับนะฮะเรียกว่าหลังกลางหน้าเนี่ยเปลี่ยนอย่างละหนึ่งตำแหน่งเลยครับนะฮะเอาทางด้านของเลโนทอสซาครับลงมาเป็นปีกซ้ายแทนที่กาเบรียลมาตินเนลลี่ครับแล้วก็ขวายังเป็นบุกโยซาก้าส่วนหน้าตัวเป้ากาเบรียลเชซุสนั่นเองครับนี่คือ line up ของอาร์เซนอลครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะแฟรงค์แลมพาร์ดก็บอกโอ้โหกูแม่งไม่ชนะมาหลายเกมติดเลยนะครับแพ้รัวๆมานะครับกูต้องปรับทัพบ้างครับนะฮะมามาในระบบเดียวกับอาร์เซนอลเลยครับก็คือ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเกป้าครับกองหลังครับใช้จาก สามเซนเตอร์ฮาล์ฟนะฮะมายืนเป็นสี่ สี่กองหลังครับแบ็คขวาเป็นเซซ่าแอสโปรเกตากัปตันทีมนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นเบนชีเวลครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟใช้เดียโกซินวาจับคู่กับเวสลีย์โฟฟาน่าครับกองกลางครับก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับตามตามอาร์เซนอลเลยนะครับใช้เอ็นโกโลกองเต้ครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับมาเตโอโควาซิชนะครับแล้วก็เอนโซเฟอร์นันเดสครับคือสามคนนี้รับสามคนเลยนะครับก็ถือว่าอยากจะมารับกลางแน่นๆครับสำหรับเชลซีครับแนวรุกครับอาร์เซนอลมีจอร์จินโญ่เป็นเด็กเก่านะครับทางเชลซีก็มีเปียร์เอมริกโอบาเมยังครับเป็นเด็กเก่าอาร์เซนอลด้วยเหมือนกันครับโอบาเมยังเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับแล้วก็มีมาดูเอนเก้ครับยืนขวาแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงยืนซ้ายครับก็ถือว่าเป็นแนวรุกที่จัดจ้านของทางฝั่งเชลซีเขาด้วยเหมือนกันครับอ่ะเริ่มต้นเกมมาครับถือว่าอาร์เซนอลได้ลุ้นได้เร้าใจก่อนเลยนะครับก็ครองเกมได้ได้ดีกว่าทางด้านทีมเยือนเชลซีอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำจากมาร์ตินโอเดกาดนาทีที่ สิบแปดนะครับเป็นการเปิดบอลมาจากทางซ้ายครับกรานิตชาก้าครับเปิดบอลมาแล้วก็โอเดกาดยืนโล่งๆอยู่คนเดียวเลยครับแปเน้นๆเลือกมุมเลยครับกูอยากยิงมุมไหนกูเล่นมุมนั้นเลยนะครับยิงโป้งเข้าไปนะครับเรียกว่าปิดบัญชีเลยนะครับแล้วก็หมดสิทธิ์ที่เกป้าจะรับได้นะครับนำ หนึ่งศูนย์ นะครับในนาทีที่ สิบแปด ถือว่าได้ได้มาในเวลาที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเชลซีก็มีเถียงครับ มีจังหวะหนึ่งครับที่ทางด้านเบนชีเวลเนี่ยหลุดขึ้นมายิงนะครับ รู้สึกว่าจะหนีทางด้านของบูโกโยซาก้านะครับ แล้วก็แล้วก็ขึ้นไปถึงหน้ากรอบเขตโทษเลยนะครับ แล้วก็ได้ซัดเต็มตีนเลยครับนะแต่ว่าแรมสเดลปฏิเสธครับ ปัดป้องประตูนี้ไว้ได้นะครับ ซึ่งผมถือว่าสำคัญนะครับ ถ้าโดนตีเสมอเร็ว ผมเชื่อว่าเด็กๆมีมีเสียวมีหวั่นๆบ้างเหมือนกันครับ และเมื่อไม่ทำทำไม่ได้นะครับ เมื่อมีโอกาสแล้วเชลซีทำไม่ได้ครับ อาร์เซนอลลงโทษทันทีครับ นาทีที่ สามสิบเอ็ด หลังจากนั้นอีกอึดใจเดียวครับมาร์ตินโอเดการ์ดก็เล่นหนังม้วนเดิมกับกาเนชาก้าเลยครับนะเล่น play เดิมเลยครับ ก็คือขึ้นมาทางซ้ายนะครับ แล้วก็เปิดตบกลับมาให้โอเดการ์ดครับ แต่คราวนี้เรียกว่ายิงไม่สูงมากนะครับ ก็แปด้วยซ้ายเน้นๆเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น ประตูขึ้นนำที่สองของอาร์เซนอลครับ แล้วก็โอเดการ์ดลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับนะฮะอาร์เซนอลครับมาได้ประตูต่อเนื่องเลยนะครับ ติดติดกันเลยนะครับ นาทีที่ สามสิบสี่ ครับ แล้วก็บี้ทางเดิมครับ ทางเซซ่าแอสปิลิเกต้าครับ ก็คือทางขวาของเชลซีนะครับ คราวนี้เนี่ยเป็นบอลจังหวะขลุกขลิกครับทางด้านกาเบรียลเชซุสเนี่ยให้เพื่อนยิงก่อนนะครับ แต่ว่าก็ยิงแป๊กไปแป๊กมาครับ สุดท้ายมันมาเข้าทางเชซุสครับ อยู่ตรงนั้นก็ยิงเต็มเท้าเลยครับนะฮะเรียกว่าจ่อๆครับไปเหลืออะไรครับ เกป้ารับไม่ได้ครับ ก็นำไป สามศูนย์ ครับ ครึ่งแรกนำ สามศูนย์ ก็เรียกได้ว่าสบายใจได้ในเปราะหนึ่งครับ ตอนนำ สองศูนย์ เนี่ยบอกเลยว่ายังไม่สบายใจนะฮะ แต่พอ สามศูนย์ ปั๊บ เออ กูใจชื้นนะครับ ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะฮะ ที่ตอนนำสัก สองศูนย์ เนี่ย ยังไม่เชื่อว่าจะชนะนะครับ ยังรู้สึกว่า เฮ้ย เสียวๆ แม่ง แม่งจะ จะโดนอีกปะวะ นะครับ แต่ว่าพอ สามศูนย์ ผมสบายใจขึ้นนะครับ ครึ่งหลังครับ ลงมาเล่นเนี่ย แฟรงค์แลมพาร์ดก็มีการปรับเปลี่ยนเกม มีการแก้เกมนะครับ มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นต่างๆนานาด้วยนะครับ แล้วก็มี โอกาสยิงมากมายหลายครั้งนะครับ จนมาได้ประตูตีไข่แตกจากทางด้านของมาดูเก้ครับนะ รับบอลมาจากกลางสนามนะครับ แล้วก็เรียกว่าโฉบหนีกองหลังนะครับ แล้วก็จ่ายเรียกว่ายิงนะครับ หนีผู้รักษาประตูแรมสเดลไปได้นะครับ ก็เป็นประตูตีไข่แตกนะครับสำหรับเชลซีนะ แล้วหลังจากนั้นครับ อาร์เซนอลก็เรียกว่ามีเป๋บ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็กลับเกมกลับมาสู่เกมได้ในช่วงท้ายเกมนะ ไล่กดดันไล่ขึงใส่เชลซี โอเดการ์ดมีโอกาสทำแฮตทริกหลายครั้งครับ คือหลายลูกเนี่ยผมรู้เลยว่าโอเดการ์ดมันมันจ่ายได้นะ แต่มันไม่จ่ายละ กูขอทำแฮตทริกนะครับ เพราะอยากอยากมีแฮตทริกบ้างนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลไม่มีนักเตะยิงแฮตทริกมาเรียกว่าหลายหลายหลายเดือนละนะครับ อยากมีบ้างนะครับ ก็เลยพยายามที่จะทำแฮตทริกให้ได้ครับ แต่ว่าก็ทำไม่ได้ในเกมนี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ สุดท้ายก็ชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นสกอร์ที่ทำให้แฟนบอลมีความสุขครับ มาดูหลังเกมกันหน่อยนะครับ ทำให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลกลับไปเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับ ก็เป็นจ่าฝูงแทนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อาร์เซนอลลงไป สามสิบสี่ นัดครับ มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คะแนนครับนะแซงแมนซิตี้ที่ลงเล่น สามสิบสอง นัดมี เจ็ดสิบหก คะแนนนะครับ แล้วก็ทางด้านแมนซิตี้เนี่ยคืนนี้นะครับจะทำการแข่งขันนะครับในเวลาตีสองนะครับ เจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ ก็หวังว่าเวสต์แฮมจะสามารถ หยุดซิตี้ได้นะฮะ <laughs> แบบที่หยุดอาร์เซนอลได้นะครับอ่ะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเมาส์มอยอยากจะบอกให้ทุกคนฟังนะครับก็คืออย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับฤดูกาลนี้ครับอาร์เซนอลเล่นในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็คว้าชัยชนะได้เรียกว่าท่วมท้นเลยนะครับหลายทีมเนี่ยอย่างเชลซีเนี่ยชนะไปกลับเลยนะครับเล่นที่เดอะบริดจ์เราชนะ หนึ่งศูนย์ เล่นที่เอมิเรตส์ชนะ สามหนึ่ง นะครับแล้วก็ อย่าง ทีมในลอนดอนมีทั้งหมดเจ็ดทีมนะมีสเปอร์มีเชลซีมีเวสต์แฮมมีคริสตัลพาเลซนะครับมีฟูลแลมมีเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็มีอาร์เซนอลนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับเก็บได้หมดเลยมีพลาดเสมอแค่สองเกมนะครับก็คือเบรนท์ฟอร์ดกับ เวสต์แฮมล่าสุดนะครับที่เหลืออาร์เซนอลชนะรัวๆเลยนะครับก็ถือว่าปีนี้อย่างน้อยก็โม้ได้แล้วว่าว่าลอนดอนเป็นสีแดงครับนะ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นเป็นมุมให้ไปโม้ได้ก็แล้วกันนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับก็ไปดูหลังเกมอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับทางด้านของแฟรงค์แลมพาร์ดครับออกมาเรียกว่า จวกลูกทีมยับเลยครับด่ากันแบบว่า ก็น่าด่าจริงอะนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดก็บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ น่าผิดหวังนะนะครับมีโอกาสเราเชลซีเนี่ยมีโอกาสทำประตู อย่างน้อยต้องจะมีสัก สองสาม ประตูแต่ว่าได้มาแค่ประตูเดียวนะครับแล้วก็เหลืออีกแค่ห้าเกมนะครับสำหรับเชลซีแลมพาร์ดก็บอกว่า นี่คือห้าเกมที่เหล่าบรรดานักเตะเนี่ยมึงต้องแสดงศักยภาพออกมาแล้วว่ามึงมีดีพอที่จะถูกเก็บไว้ในซีซั่นหน้าหรือเปล่านะครับนะอันนี้ผมถอดสารแลมพาร์ดบอกเลยนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเล่นเฉยช้าไม่มีใจความมั่นใจตกต่ำนะครับสวมเสื้อเชลซีได้ยังไงว่าไอ้พวกนี้อะไรพวกนี้เลยนะโหแบบคือแลมพาร์ดเนี่ยเขาเขากรีดเลือดมาเป็นเชลซีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขารักเชลสโมสรแห่งนี้มากรักเชลซีมากนะครับพอเห็นนักเตะที่แบบ เล่นไม่เต็มที่เล่นไม่วิ่งไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ทำแบบไม่ไม่ใจอ่ะไม่สุดอ่ะนะครับเขาก็อาจจะมีอาการหงุดหงิดนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เราทราบกันนะครับมารับเผือกร้อนนะครับมาอยู่ในทีมที่สถานการณ์ที่ต้องบอกว่าย่ำแย่ทั้งสภาพจิตใจแล้วก็เรื่องราวของผลการแข่งขันนะครับยังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับเรียกว่าเสมอยังไม่มีเลยด้วยซ้ำไปนี่แพ้รัวๆเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องน่าตกใจมากๆสำหรับเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับส่วนทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าครับนะฮะผมแอบไปอ่านบทสัมภาษณ์ตั้งแต่ก่อนเกมแล้วนะครับอาร์เตต้าบอกว่าห้องแต่งตัวตอนนี้ ในเรื่องห้องแต่งตัวบรรยากาศการซ้อมมาดีมากครับหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยแพ้ซิตี้จะเป๋หรือเปล่านะครับผมกลับกลายผมมามองมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ก่อนเกมแล้วนะผมมองว่ามันคลายความกดดันไปเลยครับไอ้ก่อนหน้านี้ที่เราเป็นทีมจ่าฝูงนะครับมีโอกาสลุ้นแชมป์มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์มากๆใกล้มากๆในรอบสิบเก้าปียี่สิบปีเลยเนี่ยนะครับก็ถือว่ามันก็กดดันนะครับแล้วเด็กๆก็อายุน้อยครับก็กดดันจริงๆนะครับแล้วก็ความกดดันก็แสดงให้เห็นในเกมที่เสมอลิเวอร์พูลเวสต์แฮมเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็แพ้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เดือนเมษายนเนี่ยกดดันจริงๆนะครับห้าเกมชนะแค่หนึ่งนะครับเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยดีสำหรับอาร์เซนอลนะครับแต่ว่า ทางด้านอาร์เตต้าก็บอกว่าบรรยากาศของทีมดีครับนะเด็กๆยังเอาอยู่นะครับยังมีความมุ่งมั่นที่จะไล่ล่าความสำเร็จยังอยากได้สามคะแนนยังกระหายในชัยชนะอยู่นะครับเขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนทีมเลยครับนะฮะเอายาคุบคิวิออลงเล่นตัวจริงนะครับก็เขามีนักข่าวไปถามเรื่องนี้นะครับก็บอกว่าทางทางด้านของอาร์เตต้าก็บอกว่าเห็นว่ายาคุบคิวิออเนี่ยมันพร้อมนะครับเขาดูว่าพร้อมแล้วล่ะนะครับแล้วก็มีความสดใหม่นะครับแล้วก็ก็คงอยากจะได้มิติใหม่ๆในการเล่นเพราะอย่างที่เราเห็นนะครับสถิติมันก็บอกว่าร็อบโฮลดิ้งเนี่ยลงคู่กับกาเบรียลมาเกเยสเนี่ยอาร์เซนอลชนะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำไปนะครับก็ต้องเปลี่ยนบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังคงเสียประตูนะครับไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้นะครับก็ต้องบอกว่าซาลิบ้ากับ มากาเยสเนี่ยแล้วจับคู่กันเนี่ยโอ้โหนอกจากชนะไม่พอนะครับคลีนชีทด้วยนะครับคือฟุตบอลเนี่ยถ้าเราไม่เสียประตูไว้ก่อนเนี่ยโอกาสชนะมันสูงมากครับนะฮะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ พูดถึงประเด็นอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมก็รวมๆก็แล้วกันนะก็ก็ก็ยังเรียกว่ามีกำลังใจที่ดีอยู่นะครับแล้วก็ยังยัง เอ่อเรียกว่ายังไงอ่ะ ยังยังหลักไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้อยู่นะครับแล้วจริงๆมีพูดถึงโอเดกามีพูดถึงจอร์จินโญ่ด้วยนะนะก็ถือว่าเป็นการซื้อที่ค่อนข้างได้ผลและลงตัวมากๆสำหรับซีซั่นนี้นะครับนะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหลังเกมสำหรับอาร์เซนอลกับเชลซีนั่นเองครับก็ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเกมเกมนี้ครับก็บอกพวกเราหน่อยก็แล้วกันนะครับชอบไม่ชอบมุมไหนอะไรอย่างไรนะครับหรือว่าอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรยังไงนะครับในช่วงจบฤดูกาลก็บอกหน่อยใกล้จบฤดูกาลแล้วนะแล้วก็ยังหวังแชมป์กันอยู่ไหวไหมนะครับนะก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับเดี๋ยวเกมถัดไปครับอาร์เซนอลจะไปเยือนทางด้านของนิวคาสเซิลบ้างนะครับทีมหัวตารางด้วยกันครับก็ไม่รู้ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับสัปดาห์นี้สุดสัปดาห์นี้นะครับวันอาทิตย์ครับก็เจอกันได้แล้วกันนะครับสำหรับแฟนอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลนั่นเองครับวันนี้หมดแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้านะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ